ไปดูภรรยาของคุณโดมปกรณ์ลำกันหน่อยคุณเมทัลสุขขาวล่าสุดออกมาโพสต์เตือนนะครับบอกว่าใครที่ไปเล่นน้ำทะเลระวังกันหน่อย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เธอเพิ่งจะไปเจอพิษแมงกะพรุนไฟเล่นงานเอาหมาดๆเลยนะครับ
อืม
ใครต้องการจะไปเล่นน้ำทะเลต้องสังเกตแล้วดูมือเธอสิฮะ
โอ้โห
ค่ะพันขนาดเนี้ย
ทั้งนิ้ว โอ้ทั้งข้อมือ
คนตกใจคุณบอยคนเข้าไปตกใจแบบคุณน้องเมทัลเป็นอะไร
ใช่
อืม
นี่ฮะก็ต้องดูมือเธอหน่อยคุณผู้ชมครับเป็นตัวอย่างจากนักร้องสาวคุณเมทัลสุขขาวนะฮะล่าสุดเนี่ยออกไปทริปเล่นเซิร์ฟบอร์ดที่ทะเลหัวหินเนาะแต่ก็ไปเจอของดีเข้าถูกพิษแมงกะพรุนไฟเล่นงานเอาทำให้ไหม้ทั้งเนี่ยทั้งนิ้วทั้งมือแล้วก็ขาก็โดนด้วยเหมือนกัน
ค่ะ เนี่ย ค่ะ โอ้โห ใช่มีแขนแล้วก็ขาด้วยเออ
อ๋อเนี่ยฮะบวมหมดเลยแล้วเป็นแผลไหม้นะครับโดยคุณเมทัลออกมาโพสต์ IG Story เนี่ยเตือนว่าถ้ามีฝนตกก่อนหน้าระวังนะครับหัวหินมือเบาๆแต่แสบไม่เบาใครโดนห้ามล้างน้ำเปล่าเด็ดขาดลาดด้วยน้ำส้มสายชู30วิแล้วไปทำแผลที่โรงพยาบาลถ้า
อืม
อืม
เป็นน้อยก็ไม่เป็นไร
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยคุณเมทัลยังยอมรับนะครับว่าถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ พร้อมกับขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็แฟนคลับด้วยที่ส่งกำลังใจมาให้แผลใหญ่นะถือว่าเยอะ
ค่ะ
อืม
นะ เป็นห่วงนะครับ
อ้าวก็
ค่ะ
แสดงความเป็นห่วงหายไวๆนะครับ
ครับ
นะเจอแมงกะพรุนไฟแบบนี้เนี่ยในหาดชายทะเลหลายที่ถ้าหากว่าเป็นแหล่งของ
ค่ะ อืม
แมงกะพรุนไฟเนี่ยเขาจะมีขวดน้ำส้มสายชู
ค่ะ
standby ไว้เลย
เออเขาจะวาง
ใช่
นะฮะวิธีการที่ถูกต้องใช้น้ำส้มสายชูแล้วก็พบแพทย์ทันที
ไว้ให้ใช่
ครับ
ทีนี้อาการจะหนักจะเบาเนี่ยแตกต่างกันไปว่าใครแพ้ไม่แพ้ยังไงนะ
ค่ะ
ใช่
ครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับ